มาแล้วมึง
Enemy here.
ใช่ไหมพี่อยู่เนี่ย
Cancel.
เห็นเราเปล่าวะไม่เห็น
แต่ต้องเอาตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวนั้นใช่ปะ
ใช่ ต่อแตกตัวหนึ่ง
เหี้ย แม่ง โดดเป็นกบเลย
นั่นเข้าไอ้นั่นเข้าไอ้ทางซ้ายเข้า เอาไอ้ไซด็อก
โดนโดนโดน
ไอ้ไซด็อก อะไรวะเนี่ย แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราอยู่นี่ เฮ้ยมึงสะพานบวกกันอยู่เลยอะไรก็ไม่รู้ มาเร็ว
สะพานเลยใช่ปะ
Enemy there. Decoding the signal.
ใช่เห็นแล้ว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 
สามตัว สามตัวสามตัว ไม่ตีพี่เหรอ
น็อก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  นอนอยู่มันนอนอยู่ น็อกน็อกอีก
พอพอพอ
โดนพี่อีกไอ้
ไอ้นี่ตัวใหม่น็อกเหรอ ตัวใหญ่
อยู่หน้าพี่ชาร์จพี่แล้ว
น็อกน็อกอันนี้ปล่อยไม่น็อกอยู่น็อกอยู่
ตายหมดปะ
Enjoy the light show.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่
Enemy located.
อยู่นี่อยู่หน้าพี่เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเอาธนูยิงเอาธนูยิง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  โอ้ยตายเฉยเลยนะสงสารน้อง น่าสงสารน้อง
พี่ ผมยิงพวกผมก็ เอียงซ้ายเอียงขวาบนเพื่อมันก็